สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้นะครับครูอภิวัฒน์สอนสร้างสื่อนะครับจะมาแนะนำนะครับการทำ LINE Chatbot นะครับตอบคำถามหรือว่าค้นหาข้อมูลนะครับ ด้วย Library นะครับ LinebotWebhook นะครับ ซึ่งผู้เขียนนะครับ Library นี้ก็คืออาจารย์ดารันภพนะครับสุดยอดมากนะครับต้องขอขอบคุณมากๆเลยนะครับ เพียงแค่เราใช้ LinebotWebhook นะครับคำสั่งไม่กี่บรรทัดนะครับก็สามารถที่จะมาอ่านข้อมูลนะครับจาก Google Sheet นะครับแล้วก็ไปตอบคำถามนะครับในที่นี้ผมได้พัฒนาตัวบอทที่ชื่อว่า Border นะครับให้ตัว Border เนี้ยนะครับมาอ่านข้อมูลจาก Google Sheet นะครับแล้วก็ตอบคำถามในกรณีที่มีการค้นหาข้อมูลนะครับหรือพิมพ์คำถามเข้ามาแล้วเจอคำถามนั้นนะครับ เราสามารถที่จะเลือกได้ว่าเราจะให้ไปค้นหาคอลัมน์ไหนนะครับอยู่ที่การเขียนคำสั่งในสคริปต์นะครับ ในตัวอย่างนี้ผมได้เขียนคำสั่งในสคริปต์ให้มาหาคอลัมน์1นะครับก็คือคอลัมน์ A นะครับ ก็คือให้คีย์ตัวเลขลงไปนะครับถ้าเจอตัวเลขไหนก็ให้เอาข้อมูล ของคนนั้นนะครับไปแสดงผลนะครับยกตัวอย่างเช่นครับผมจะมาค้นหานะครับ โดยคุยกับบอทนะครับพิมพ์ไปที่เลข1นะครับผมจะพิมพ์เลข1ลงไปกด enter นะครับ เมื่อบอทไปค้นหาเลข1นะครับเจอนะครับสมชายเรียนดีเห็นไหมครับก็จะเอาข้อมูลนะครับแล้วแต่เราจะเอาอะไรมาโชว์บ้างนะครับเช่นเบอร์โทรนะครับชื่อเล่นอะไรพวกนี้นะครับวันเกิดนะครับ ในที่นี้เอาเบอร์โทรอีเมลวันเกิดมาโชว์นะครับเป็นของสมชายนะครับนี่คือเลข1นะครับเนี่ยพิมพ์เลข1ตามนี้นะครับ เดี๋ยวลองพิมพ์เลข3ครับเลข3มันจะมาไหม ก็เป็นสมปองคนเก่งนะครับ3สมปองคนเก่งนะครับก็เอาข้อมูลสมปองมานะครับ ในกรณีที่เลขซ้ำกันนะครับมีรหัสซ้ำกันก็2คนนะครับเลข4นะครับเดี๋ยวลองพิมพ์เลข4เกิดอะไรขึ้นนะครับ2คน ก็จะเอามาโชว์ทั้งสมศักดิ์รักเรียนแล้วก็สมศักดิ์รักดีนะครับเพราะว่ามีรหัสซ้ำกัน2คนนะครับก็จะโชว์ข้อมูลขึ้นมาแบบนี้นะครับหรือนะครับ ไปค้นหานะครับเลขที่นะครับเลขที่2มีทั้งหมดอยู่4คนตอนนี้นะครับ รหัส2นะใช้คำว่ารหัส2ก็แล้วกัน enter นะครับรหัส2มีกี่คน เนี่ยโชว์มาหมดเลยสมพงษ์นะครับขยัน ขยันปานกลาง ขยันมากไหม ขยันมากขยันปานกลางขยันน้อยนะครับทั้งหมด4คนก็เอามาโชว์หมดเลยนะครับเป็น carousel นะครับ ทำให้เราสามารถที่จะนะครับพัฒนาบอทตัวนี้นะครับ ไปในการค้นหาข้อมูลหรือตอบคำถามได้นะครับอีกเยอะแยะเลยนะครับโดยใช้ Line Bot Webhook ง่ายๆนะครับเดี๋ยวนะครับให้ว่างก่อนเดี๋ยวจะทำคลิปสอนให้นะครับใครสนใจเรื่อง Line Chatbot นะครับ ก็เอามาโชว์ตัวอย่างเพียงแค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ